ญาเพราะเขาเรียนดีเอาแล้วจะไปกล่าวหาจะไปชี้จะไปจี้ตรงไหนอ่ะก็ต้องเอาเรื่องมาว่าฮาบีว่าฮาบีนี่คืออะไร
อืม อืม
ก็อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าวะฮาบีนี่คือใคร แล้ววะฮาบีเนี่ยมีความชั่วอะไรตรงไหนก็อาจจะไม่มีคำตอบด้วยซ้ำไปเราก็ไม่ต้องเสียเวลาตรงนี้
อืม
เราบอกอย่างเดียวผมไม่ใช่วะฮาบีครับผมเป็นมุสลิม ผมเป็นมุสลิมเหมือนท่านนี่แหละผมก็ละหมาดเหมือนท่านนี่แหละ ผมก็เชื่อในกุรอานเหมือนท่านนี่แหละ ผมก็เคารพนับถืออุลามะเหมือนท่านนี่แหละผมก็อยู่ในสังคมเหมือนท่านนี่แหละถ้าท่านมีญะนาซะห์ผมก็จะไปละหมาดญะนาซะห์ให้ท่าน ถ้าท่านมีปัญหาอะไรผมก็จะไปช่วยท่าน
อืม
ตอบด้วยความบริสุทธิ์ด้วยความซื่อสัตย์ว่าเราไม่ใช่คนอื่นในสังคมเราเป็นคนคนหนึ่งเป็นสมาชิกคนหนึ่งในสังคมอยากรับผิดชอบอาสาที่จะฟื้นฟูประชาชาตินี้ให้เป็นประชาชาติตัวอย่างเหมือนเดิม
ครับ
ครับ
มีเด็กวันนี้คุยกับเด็กที่ค่ายในประเด็นประมาณนี้ บอกว่าครอบครัวไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาเป็น แล้วเหมือนกับพูดไม่รู้เรื่องกับลูกคือลูกกับแม่หรือลูกกับยายพูดกันแล้วดูเหมือนจะคุณยายก็ต่อต้านในสิ่งที่ลูกเป็น นะครับเขาบอกว่าจะมีแนวทางอย่างไรกับครอบครัวดี
คือมันเป็นคือเรื่องอะไรมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะ
ครับ
เหมือนเราป่วยนี่ก็ต้องไปหาหมอจะหายทันทีเลยไม่ได้ใช่ปะต
อื้ม
องใช้เวลาเช่นเดียวกันคนในสังคมนี้ก็มีคนป่วย เนี่ยถ้าป่วยมีโรคทางหัวใจเนี่ยก็ต้องใช้เวลากว่าจะหายเหมือนกันนะ
ครับ
ส่วนมากคนที่มีปัญหาเรื่องหัวใจเรื่องอีหม่านนะเกิดจากความไม่รู้
อืม
ความญาฮี คนที่จะออกจากความเป็นญาฮีเนี่ยต้องใช้เวลาในการสอนในการบอกในการให้ข้อมูลสิ่งเหล่านี้เนี่ยทำให้เราเนี่ยจะต้องอดทน อันแรกต้องอดทนอย่างเดียวเลย ถ้าเราจะใช้อารมณ์จะใช้ นัฟซูในการตอบโต้เนี่ยเขาว่าเอ้เราว่าบ้าเราว่าฮาบีเนี่ยไม่ใช่คนอะไรกัน กลายเป็นสงครามเป็นกันใหญ่เลยแต่ไม่ใช่เราคือเยาวชนแห่งสัจธรรมก็จะต้องเป็นตัวอย่างแห่งสัจธรรมสัจธรรมที่มาจากนบีและรอซูลเนี่ยคือต้องนอบน้อมถ่อมตนแล้วก็แสดงความรับผิดชอบต่อประชาชาติความรับผิดชอบเนี่ยผู้ใหญ่นะหูเนี่ยไม่เบา
ไปกันใหญ่เลย
ลิ้นเนี่ยก็ไม่เบา หูเนี่ยเบาเนี่ยหมายถึงว่าฟังอะไรฟังเนี่ยลิ้นเนี่ยไม่ไวหมายถึงว่าไม่ใช่ฟังอะไรเนี่ยก็ปุ๊บ รีบตอบโต้เนี่ยไม่ใช่เราต้องระมัดระวังต้องมีวิจารณญาณแล้วต้องวางแผนแล้วต้องมองไกลแล้วก็ใช้สมองในการชั่งคำพูดของเราที่เราจะพูดต่อไป
ครับ
คนส่วนมากนะยังไม่รู้จักเรา ส่วนมากนะเขาได้ยินมาพวกนี้มันยังอ๋อพวกนี้มันยังเขาได้ยินอย่างเดียว เปิดโอกาสให้เขาเนี่ยแทนที่ได้ยินคนอื่นนะมาฟังพวกเราสิครับ และพิจารณาว่าเราเนี่ยดีหรือไม่ดีเนี่ยอันนี้ก็อยู่ที่ดุลพินิจของสังคม
ครับผม ก็เวลาเราก็ใกล้จะหมดแล้วเต็มทีนะครับแต่ว่าก่อนที่จะ จบรายการกันไปเนี่ยอยากจะให้น้องๆสองคน ได้ฝากอะไรกับเพื่อนๆเยาวชนที่ชมอยู่ อยากจะพูดอะไรกับพวกเขาผ่านรายการเยาวชนแห่งสัจธรรมในครั้งนี้ครับ ว่านวบีก่อนก็ได้ครับ
ครับสำหรับ น้องๆหรือว่าเพื่อนๆนะครับ ที่ ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองจากเป็นคนที่ไม่ดีหรือว่าเป็นคนที่ชอบทำผิด บทบัญญัติของอัลลอฮ์เนี่ย ให้เราเนี่ย ปรับปรุงตัวเองเตาบะฮ์ต่ออัลลอฮ์ให้มากๆนะครับ หาญะมาอะห์อยู่เป็นฮาลากอฮ์แบบที่เชคบอกหรือว่าจะมาเข้าค่าย อย่างเช่นเยาวชนแห่งสัจธรรมก็ได้เป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับการที่เราจะ เปลี่ยนแปลงเริ่มต้นในการจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา
ครับ
ก็ฝากด้วยนะครับ
น้องคอมซีครับ
ก็เช่นเดียวกันครับก็ อยากจะฝากเรื่องของการเรื่องของการคบเพื่อน เพื่อนที่สำคัญครับเพราะว่าผมเคยเจอมากับตัวเองแล้ว เดี๋ยวอยากบอกตรงๆเลยครับว่า เพื่อนที่เป็นมุสลิมอ่ะดีกว่าเพื่อนต่างศาสนิกอยู่แล้วเพราะว่าความเป็นพี่น้องความสัมพันธ์อ่ะมันต่างกันมาก แล้วก็ การที่เราจะได้เปลี่ยนแปลงตัวเองก็ด้วยเพื่อนมุสลิมเหมือนกันครับ ก็อยากฝากตรงนี้ครับ
ครับคือน้องคอมซีนี่เรียนในโรงเรียนที่เป็น
ครับ
สหคือรวม ม
รวมี
ไม่ใช่มุสลิมด้วยแล้วก็มีมุสลิมด้วยนะครับก็เลยแนะนำเชื่อว่าน้องๆหลายคนนะครับก็น่าจะเรียนในโรงเรียนในแบบนี้เหมือนกัน
ครับ
นะครับก็ถือว่าเป็น สิ่งที่มาจากใจ ของเพื่อนๆหรือน้องหรือพี่ของน้องๆที่ชมอยู่นะครับก็อยากให้น้องๆทุกคนนะครับนี่ก็อาจจะเป็นเยาวชน2คนนะครับอีกนะท่ามกลางอีกหลายๆคนที่มีความตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็ปฏิรูปตัวเองแล้วก็ผมเองก็เชื่อนะครับว่าพี่น้องทางบ้านเนี่ยก็คงมีความปรารถนาเช่นนี้เช่นเดียวกันไม่ใช่เรื่องยากนะครับที่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองขอให้เราทุกคนเนี่ยมีความตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นเข้าหาอัลลอฮ์อย่างจริงจังนะครับอินชาอัลลอฮ์เราก็สามารถที่จะมีชีวิตใหม่เกิดใหม่มีชีวิตที่อยู่ในหนทางที่ดีงามของอัลลอฮ์ได้นะครับอินชาอัลลอฮ์วันนี้เวลาของรายการเยาวชนแห่งสัจธรรมก็หมดลงแล้วนะครับกลับมาติดตามรายการเยาวชนแห่งสัจธรรมได้ใหม่ในวันจันทร์หน้าครับอินชาอัลลอฮ์สำหรับวันนี้เราทั้ง4คนนะครับต้องขอลาพี่น้องท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุล
อะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์
อัลลอฮฺวะบะเราะกาตุฮ์
ลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์